สวัสดีครับ ครับวันนี้ครัวเพื่อนบ้านสไตล์ณรงค์นะครับ วันนี้ณรงค์เป็นผู้จะทำนะครับ ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นมะหลอด ปีที่สามนะครับ ที่ติดลูกมานะครับ ครับ ตอนนี้ปีนี้นะครับมะหลอดของผมที่ปลูกไว้ก็ติดลูกเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเริ่มสุกเริ่มจะงอมนะครับ ก็ไปดูต้นมะหลอดกันเลยครับ ว่าเป็นแบบไหนครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ติดลูกเยอะมากนะครับมะหลอดครับ อันนี้มันยังไม่สุกดีนะครับกำลังจะเหลืองนะครับ ตอนนี้ยังทานไม่ค่อยได้นะครับ มันเปรี้ยวนะครับ ต้องรอให้สุกงอมๆครับ ด้านนี้ยังไม่ค่อยสุกนะครับ ลูกกำลังเหลืองนะครับ ต้องอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังเหลืองอยู่ครับ งอมนะครับ ทานก็เปรี้ยวครับเปรี้ยวสุดๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะได้ต้นกล้ามะหลอด เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ไว้ทานเล่นที่บ้านนะครับ ก็สั่งผมได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรอะไรต่างๆอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับ ต่างๆจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่า รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ให้ท่านแตะตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นข้างล่างคลิปนี้ครับเอามือแตะนะครับ แตะให้เกิด มันจะมีคำอธิบายนะครับ แล้วก็เลื่อนดูได้นะครับ นี่ครับ สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่ ได้สั่งจองได้สั่งซื้อต้นกล้ามะหลอดไปปลูกนะครับ ถ้าปลูกช้าก็คงต้องรอปีหน้านะครับ เพราะปีนี้คงโตไม่ทันนะครับ สำหรับ ท่านที่สั่งไปนะครับ ที่ปลูกตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็คงจะได้รับประทานกันนะครับ ครับมะหลอดเราจะกินตอนตอนสุกงอมนะครับ สุกงอมนี่จะ รับประทานได้นะครับ กินกับน้ำพริกเกลือต่างๆนะครับครับสำหรับตรงนี้ก็ยังไม่สุกดีนะครับกำลังสีเหลืองนะครับ ไม่งอมครับ ยังไม่งอมนะครับผม ครับ ครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ต้นกล้ามะหลอดหวานนะครับ ก็ติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงของผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสรรหากล้ามะหลอดที่เป็นมะหลอดหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ จะไปหามาเพาะนะครับ เพื่อจำหน่ายกับท่านผู้สนใจนะครับ นะครับท่านผู้ชม ผลไม้พื้นบ้านครับ ต้องคลึงนะครับ ถ้าจะทานต้องคลึงให้ให้ให้มันนิ่มก่อนนะ ให้มันแตกนี้ครับ มันจะมีรสหวานหน่อยนะครับ แต่จะเปรี้ยวนำนะครับ หวานนิดๆนะครับ กินกับน้ำจิ้ม พริกเผ็ดๆอะไรๆก็ก็อร่อยครับ แตะลิ้นครั้งแรก จะมีรสหวานนะครับ แล้วก็เปรี้ยวออกมาครับ ต้องงอมนะครับ ไม่งอมไม่อร่อยครับ เม็ดครับ การขายก็เป็นการขายแบบใช้โอนผ่านบัญชีนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทำจริงขายจริงครับ คลิปนี้ขอจบในแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ